นะครับ รุ่นนี้ข้อดีคือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4,500 ซีซี V8 เรื่องแรงม้า เรื่องแรงบิดไม่ต้องห่วง เพราะเกือบ 300 แรงม้า แรงบิดตั้ง 650 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 เพราะฉะนั้นเองแรงบิดในรอบต่ำรอบต่ำๆนี้ประหยัดน้ำมันนะครับยังอยู่ครบไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนด้านหน้ามา 100% นะมีเก็บสีเคลมประกันมาบ้างนิดหน่อย แต่โดยรวมคันนี้สภาพบอดี้ตัวถังเดิมไม่มีสีโป๊ะ ก็จะมี เลขตัวรถกำกับเพจอยู่ตรงนี้ครับ เพจอยู่ตรงนี้นะครับVDJ 200สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีรถเจ้าสัวราคาพิเศษสุดครับวันนี้ผมอยู่กับ Land Cruiser VX 200 หรือ VDJ 200 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ข้อดีคือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4,500 ซีซี V8 เรื่องแรงม้าเรื่องแรงบิดไม่ต้องห่วงเพราะเกือบ 300 แรงม้าแรงบิดตั้ง 650 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 เพราะฉะนั้นเองแรงบิดในรอบต่ำรอบต่ำๆนี้ประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับปี 2014 นะครับรุ่นสุดท้ายดูยังไงท่านผู้ชมดูนี่ครับมีไฟ Daytime Running Light นะฮะมีไฟ Daytime ปกติถ้าเป็นรุ่นก่อนปี 0809 มันเป็นไฟตากลมอย่างเดียวไม่มีไฟ Daytime Running Light นะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมีกล้องด้านหน้า นะครับตัวสุดท้ายปี 2014 คันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู V8 D4D ดีเซล Common Rail นะครับประหยัดน้ำมันขึ้นชื่ออยู่แล้วแรงบิดหายห่วงเกือบ 300 แรงม้าแบตเตอรี่ 2 ลูกเป็นเอกลักษณ์แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนด้านหน้ามา 100% นะมีเก็บสีเคลมประกันมาบ้างนิดหน่อยแต่โดยรวมคันนี้สภาพบอดี้ตัวถังเดิมไม่มีสีโป๊ะและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับคันนี้เจ้าของเก่านะเป็นมือเดียวนะครับ service มาเป็นอย่างดีเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วว่าจะเป็นตุ้มไฮดรอลิกทั้ง4ลูกนะฮะแล้วก็โช้ค4ต้นเปลี่ยนมาใหม่แล้วบูทต่างๆนะครับลูกหมากคันชักเปลี่ยนมาใหม่หมดคันนี้ทำ repair นะทำเปลี่ยนช่วงล่างนะฮะเช็คมาใหม่ให้เรียบร้อยซื้อไปคันนี้ขับเหมือนขับรถใหม่เลยนะฮะจากค่ายท่าพระพระเบรกใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ขับรถ Land Cruiser ขับรถออฟโรดที่ไปได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลุยก็ได้หรูก็ได้นะรถเจ้าสัวนะครับเพราะคันใหญ่มากๆนะแถวอุบลฮะ แถวบ้านผมนะฮะที่ลาวเองที่กัมพูชาเองรถรุ่นนี้นะฮะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเดี๋ยวผมจะพามาดูเพิ่มเติมนะครับ รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายนอกจากเป็นไฟ Daytime Running Light แล้วนะครับ ดูเบาะครับท่านผู้ชมครับภายในเป็นสีดำ นี่คือรุ่นสุดท้าย ภายในเป็นสีดำนะฮะ หรูหรานะดูความเป็นสปอร์ต นะ ตรงกลางมี cool box มีตู้เย็นให้นะครับรุ่นสุดท้ายออปชั่นเต็มปรับแข็งนิ่มนะครับปรับ ช่วงล่างนะครับปรับเหล็กกันโคลงได้นะครับแข็งนิ่มจอหน้ามีจอหลังด้วยนะครับมี4จอพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้บอกเลยว่าจุดที่เป็นจุดด้อยนิดหนึ่งนะสำหรับคันนี้ คันนี้คือเลขไมล์เยอะเยอะนิดหนึ่งแค่นั้นเองแต่ถามว่าใช้งานจริงๆนะครับรถ10 ปีรถขับดีรถใช้งานทุกๆวันลูกค้าก็จะใช้คุ้มใช้เยอะหน่อยเลขไมล์อยู่ที่ 333,170 กิโลเมตร 303,000 ครับไมล์เยอะนิดนึงแต่คันนี้บอกแล้วว่าเครื่องดีช่วงล่างเป๊ะเลยนะครับ อ่ะมาดูเพิ่มเติม คันนี้นอกจากจะมีจอหน้าแล้วมีกล้องถอยมีกล้องรอบคันแล้วมีจอด้านหลังด้วยครับจอของโตโยต้านะครับ เป็น3จอครับท่านผู้ชมครับออปชั่นจัดครบจัดเต็มสำหรับ Land Cruiser VX 200 คันนี้นะฮะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับท่านผู้ชมครับนะเปิดไฟฟ้าได้เลย นะครับ เปิดไฟฟ้าปิดไฟฟ้า พรมด้านหลังทุกอย่างใหม่มากนะครับเบาะแถวที่3นี่แทบไม่ได้นั่งแทบไม่ได้ใช้เลย นะครับผ้าหลังคาทุกอย่างสวยงามลงตัวมากนะครับ นะท่านหาอยู่นะคันนี้บอกแล้วเร้าใจมากเดี๋ยวผมจะมาปิดเรื่องราคาว่าคันนี้ราคาดีมากน้อยแค่ไหนเพิ่มเติมนิดนึงครับ Land Cruiser นะครับอะไหล่ทุกชิ้นจะมีเลขตัวถังชิ้นส่วนสำคัญประตูทั้ง4บานฝากระโปรงฝาท้ายนะฮะมีเลขตัวรถ กำกับมาให้รู้ว่าคันนี้ ฝากระโปรงแท้ยังอยู่เนี่ยฝาท้ายเห็นไหมเนี่ยฝาท้ายที่ล่างเนี่ยทัดดูตรงนี้เห็นไหมมีเลขตัวรถให้พร้อม นะครับเพราะในคันนี้ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการชนใดๆฝาท้ายนิดนึงนะไฟท้ายด้วยนะครับไฟท้ายที่มีลักษณะปรับเพิ่มขึ้นมานะครับมีการตัดเหลี่ยมตัดมุมไม่เหมือนรุ่นปี 0809 นี่คือไมค์นี่เชนตัวสุดท้ายแล้วก็ลายล้อแม็กนะท่านผู้ชมครับแม็กเป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะครับแต่ลายล้อแม็กจะเปลี่ยนไปนะครับตัวเก่าก็จะเป็นลาย ปลายแหลมๆนะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นก้านเหมือนก้านคู่นะครับลายล้อแม็กก็จะไม่เหมือนกัน นะครับเห็นว่าประตูทุกบานที่ผมบอกนะครับก็จะมี เลขตัวรถกำกับเพจอยู่ตรงนี้ครับ เพจอยู่ตรงนี้ นะครับVDJ 200 นะครับ Toyota Motor Europe นะครับ โอเคมาสรุปเรื่องราคาทีนี้สรุปเรื่องราคาบอกแล้วนะครับว่าคันนี้ถ้าท่านใดหาอยู่นะคันนี้เร้าใจสุดๆเลยนะปีสุดท้ายปี 2014 ไม่ 330,000 กิโลนะอาจจะเยอะหน่อยแต่ดูแลรักษาดีเครื่องยนต์ถ้ารักษาดีเป็นล้านกิโลนะครับรถตู้เมื่อวานนี่ผมถ่ายคลิปไว้วิ่งล้านกิโลนะ 999,099 กิโลนะ 1 KD ไม่เคยโอเวอร์ฮอลไม่เคยทำสีเครื่องไม่มีควันด้วยนะครับเพราะโตโยต้าถ้าดูแลรักษาดีนะฮะรักษาถึงเนี่ยนะครับใช้เป็นล้านกิโลก็ได้และที่สำคัญคันนี้ช่วงล่างเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับจากท่าพระเบรกนะค่ายดีเลยค่ายดังเลยอะไรไม่จับเปลี่ยนหมดอะไรนะครับมีครบหมดนะครับราคาเร้าใจแน่นอนครับท่านผู้ชมครับรถใหม่ตอนนั้นอยู่ประมาณ 7-8 ล้านบาทนะครับวันนี้ราคาพิเศษเหลืออยู่แค่ 2,999,000 2,999,000 บาทนะครับ พูดง่ายว่า 3 ล้านมีทอนครับ ท่านใดหาอยู่นะ มาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ รถดีเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี ถ้าไม่ดีเอาไปส่งถึงบ้านไม่ถูกใจ ช่างไปตรวจดู ศูนย์ไปตรวจดูว่าไม่ดี ยินดีคืนเงินครับ ถ้าอยากได้คันนี้บอกเลยว่า ราคาดีมากๆ ราคาดีพอๆกับรถเบนซินเลย แต่คันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ 1VD นะครับ 4,100 ซีซี 272 แรงม้านะครับ ขับสนุกอย่างแน่นอน สนใจโทรหาผมนะครับ 0847776699 นะครับ มาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีได้ทุกวัน แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากเป็นเจ้าของเราส่งรถให้ท่านดูถึงบ้าน รับประกันความพอใจ หรือซื้อเป็นเงินผ่อนอยากมีรถมา turn มาแลกมาเปลี่ยนกันได้นะครับ เงินผ่อนให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านให้ หรือว่าโหลดแอปแล้วพิจารณาสินเชื่อกันก่อนได้นะ ทุกวันนี้ทำสินเชื่อง่ายนิดเดียวครับ สนใจรถมือสองมั่นใจรถคุณภาพ มั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามมีรถใหม่ ผมจะส่งให้ท่านดูถึงหน้าจอในทุกๆวัน วันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ